ถ้าอย่างนั้นใครที่บ้านไหนรู้สึกว่าเวลาทานข้าวทีไรทะเลาะกันทุกที
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตะวันตกตะวันออกหรือไม่ก็คือตั้งอยู่ในตำแหน่งอัปมงคลเช่นตำแหน่งห้าผีหรือมีดาวอย่างเช่นสามสี่หรือสองสามเนี่ย ตั้งอยู่ในจุดนั้น
ดาวตำแหน่งห้าผีเนี่ยมันจะมีอยู่ในชาร์ตนะฮะซึ่งมันจะมันจะผันแปรไปตามยุคสมัยที่ดวงดาวมันเคลื่อนตัวไปตำแหน่งสามสี่หรือสองสามที่อาจารย์พูดถึงก็คือตำแหน่งของดวงดาวที่เคลื่อนตัวไปในแต่ละปีแต่ละยุคนั่นเอง
พลังภายในบ้านหลังนั้น
อืมนะบางทีมันเป็นเรื่องของโชคชะตาวาสนา มันมันคลิกกันโดยบังเอิญ
พวกนี้เราตรวจสอบ
อืม
รู้หมด
อืม
แต่คนธรรมดาเนี่ยไม่มีโอกาสจะรู้ ซึ่งจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยอย่างกรณีคุณเมย์ติดตามติดตามมาแล้วได้มีโอกาสสัมภาษณ์
นี่คือ อืม
อย่างที่ไม่มีการเตรียมไม่มีการอะไรเจอหน้าก็คุยกันแค่ชื่อเรียงเสียงอะไรอยู่ไหนอาชีพอะไรแล้วก็ลงมือเลย
ถามเลย ถามเลย
ถามเลยแล้วก็ได้คำตอบออกมา ก็จะเห็นได้ว่า ไอ้การประสบความสำเร็จเนี่ยมันหลากหลายวิชาชีพ
อืม
ไม่ว่าจะอาชีพอะไรมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ อายุก็ยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่เลยเพศก็ยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่เลย
อืม
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยมันกว้างเหมือนอย่างที่พูดอยู่เสมอว่าฮวงจุ้ยคือทุกอย่างของชีวิต
อืม
มันทำได้หมด
อืม
คุณจะเป็นตำรวจทหารคุณจะเป็นพ่อค้าประชาชนคุณจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าใช้บริการฮวงจุ้ยได้หมด หมายความว่าสามารถที่จะเรียนฮวงจุ้ยและเอาฮวงจุ้ยเนี่ยไปใช้ให้ตัวเองประสบความสำเร็จ